สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 21 นะคะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีค่ะ ของคุณนงลักษณ์นะคะ มารับรถแล้วค่ะ นี่ขณะที่รอเวลานะคะฤกษ์ 9:09 น.เรามาชมรถกันก่อนนะคะ เป็น Highlander 4 ประตู 1.9 DDI เกรด Z เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้สีดำ ราคาจะอยู่ที่ 882,000 บาท นี่นะคะ ล้อแม็กขอบ 18 ค่ะ มีบันไดข้างด้วย นี่ติดฟิล์มนะคะของลามิน่า 60% รอบคัน แล้วก็ด้านหน้า 40% มีติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นกันสาดนะคะ ทั้งหมด 4 ชิ้น แล้วก็เบ้ามือเปิดโครเมียมนะคะ นี่ตกแต่งเพิ่มเติม นี่ติดตั้งกระบะไลเนอร์นะคะของ D-Max ค่ะ นี่เลย ส่วนด้านท้ายนะคะ มือเปิดก็จะเป็นโครเมียมพร้อมกับกล้องมองถอยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ built-in เลย กันชนท้ายชิ้นใหญ่ค่ะแบบ 2 สเต็ป แล้วก็ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED นี่นะคะ เดี๋ยวมาชมด้านในกัน เปิดมานะคะ แผงประตูด้านในตัวนี้จะเป็นหนังสีดำเดินด้ายสีขาวนะคะ มีตัวปรับกระจกนะคะ เป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ พับด้วยแล้วก็จะมีตัวปรับไฟสูงต่ำให้ถึง 4 ระดับนะคะ ระบบความปลอดภัยมีให้ครบเลย ESC TCS นะคะ แล้วก็ช่วยเบรกกรณีขึ้นลงทางชันนะคะ ก็จะมีให้ด้วย กุญแจเป็นกุญแจรีโมทค่ะ พร้อมระบบ Immobilizer นะคะ มาตรวัดอัจฉริยะ MID แล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังค่ะ ฝั่งด้านขวาจะเป็นตัวล็อกความเร็วนะคะ แล้วก็ตัวเซตหน้าจอ ฝั่งด้านซ้ายจะเป็นตัวควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็รับสายนะคะ พร้อมกับคำสั่งเสียง นี่หน้าจอ 7 นิ้วนะคะ รองรับApple CarPlay แล้วก็ Android Auto พร้อมกับเป็นกล้องมองหลังมองถอยด้วยนะคะ เวลาเราเข้าเกียร์ถอย อันนี้เกียร์เป็น 6 เกียร์เดินหน้านะคะ 1 เกียร์ถอยหลัง เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ทั้งคันเลยสีดำ เดินด้ายสีขาว นี่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเจ้าของรถกันนะคะ คุณนงลักษณ์เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ มาแล้วนะคะ ลูกค้าเชิญมาเลยค่ะ เอาเลย สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีจ้า แนะนำตัวหน่อยว่าจะใส่เนาะ
มาแต่พระโขนงจ้ะ
จ้า แล้วรถที่สมุทรปราการเนาะ
จ้ะ จ้ะ มารับรถที่สมุทรปราการ
จ้า จ้า เป็นยังคือซื้ออีซูซุ
จ้ามักอีซูซุจ้ะ
เพราะอะไร
ครอบครัวก็ใช้อีซูซุ
อ๋อ ใส่เขาใส่อีซูซุอยู่
จ้ะ
จ้า เป็นยังคือซื้อรุ่นนี้จ้ะเลือกเป็นรุ่นนี้4 ประตูตัว Z
จ้า มักไอ้ ตัว Z จ้ะ เพราะว่าแบบออปชันมันก็ครบจ้ะ
ออปชั่นครบ
จ้ะ
จ้ะแล้วเป็นหยังคือเลือกซื้อโชว์รูมอยู่โชว์รูมนี่
มา จ้ะ มั่นใจค่ะ ติดตามในยูทูบนานแล้วค่ะ
จ้ะ
จ้ะ
ตัดสินใจโดนบ่กว่าสิมาซื้อรถ
จ้ะ บ่จ้ะ บ่ตัดสินใจโดนจ้ะ
อ่า
จ้ะ
มาคุยเงื่อนไขเนาะแล้วก็จองแล้วจัดไฟแนนซ์เลย
จ้ะ จ้ะ
โดนบ่จ้ะไฟแนนซ์กว่าสิรู้ผล
บ่จ้ะ 3 มื้อก็รู้ผลแล้วจ้ะ
3 มื้อก็รู้ผลเนาะ
จ้ะ
ดาวน์หลายบ่จ้ะคันนี้
จ้ะดาว
ดาวน์ไปหลายปานใด
น์ 400,000 จ้ะ
ดาวน์ 400,000ผ่อนงวดละ
จ้ะ ผ่อนงวดละ 11,000 บาทจ้ะ
จักปีจ้ะ
48 งวดจ้ะ
อ๋อ ผ่อนแค่4ปีเนาะ
จ้ะ
จ้าวันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีแล้วแม่นบ่
จ้ะ
ทำพิธีแล้วเรียบร้อย
ทำพิธีแล้วเรียบร้อยจ้ะ
เนาะ จ้ะ ก็ขอขอบคุณเนาะที่ให้ความไว้วางใจอ้อนะจ้ะเพราะว่าลูกค้าก็มาชำระเงินให้ก่อนเนาะคันนี้เนาะเงินดาวน์ตั้ง400,000 ย้านบ่ย้านบ่
จ้ะ จ้ะ บ่จ้ะ
มาจ่ายตังก่อน
บ่ย้านเลยจ้ะ มั่นใจจ้ะ
จ้ะก็ขอบคุณนะจ๊ะที่ให้ความไว้วางใจอ้อเนาะก็ขออวยพรเนาะมื้อนี้เนาะขออวยพรให้พี่ทั้งสองนะจ๊ะเนาะให้พี่ทั้งสองก็ รวยๆเฮงๆเนาะขอให้รถคันนี้นำพาแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะจ้ะขนเงินขนทองเข้าบ้านเนาะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยรวยๆเฮงๆจ้ะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ